สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ จะนำทุกคนไปรู้จักกับสิ่งที่น่าทึ่ง น่าแปลกใจและน่าศึกษา และที่เห็นอยู่นี้คือต้นโทโบโรจินะคะ เป็นต้นไม้แปลกประหลาดและมีถิ่นกำเนิดในป่าฝน และป่าฝนกึ่งเขตร้อนของอเมริกาใต้ค่ะ ต้นไม้ชนิดนี้ยังได้รับชื่ออื่นๆอีก เช่นไม้เมา หรือต้นไม้ขวดนะคะ นี่คือยอดภูเขาไฟฟูจิ ซึ่งนานๆเราจะได้เห็นว่าไม่มีหิมะขาวโพลนอยู่ข้างบนนะคะ สร้างสถิติใหม่กับหิมะแรกที่มาช้าที่สุดในรอบ 130 ปีค่ะ ทั้งนี้เนื่องจากอุณหภูมิที่สูงขึ้น และสภาพอากาศที่แปรปรวน โดยปกติแล้วหิมะจะเริ่มสะสมบนยอดภูเขาไฟฟูจิในช่วงเดือนตุลาคมของทุกปีนะคะ แต่ในปีนี้ 2567 ญี่ปุ่นเผชิญกับฤดูร้อนที่ร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ ส่งผลให้ยอดภูเขาไฟฟูจิยังคงปลอดหิมะจนถึงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ และถือว่าทำให้ปีนี้เป็นปีที่หิมะสะสมบนยอดภูเขาไฟฟูจิช้าที่สุด นับตั้งแต่เคยบันทึกมาค่ะ ทำลายสถิติการพบหิมะแรกบนภูเขาไฟฟูจิที่ช้าที่สุดคือวันที่ 26 ตุลาคม 1955 และวันที่ 26 ตุลาคม 2016 ค่ะ นับว่าเป็นอีกปรากฏการณ์ที่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศของโลกนะคะ แต่ภาพที่จะเห็นต่อไปนี้ หิมะลงมาแล้วค่ะ เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมาค่ะ ทำให้เราได้เห็นภาพฟูจิซังที่งดงามเหมือนอย่างที่เคยเห็นนะคะ นี่คือสะพานเชื่อมฮ่องกง จูไห่ และมาเก๊าค่ะ เป็นสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลก ด้วยระยะทาง 55 กิโลเมตร ซึ่งเชื่อมต่อระหว่างเขตบริการพิเศษฮ่องกง กับเมืองจูไห่ของมณฑลกวางตง และเขตพิเศษมาเก๊าของจีน มีผู้ใช้บริการมากกว่า 24 ล้านคน และยานพาหนะใช้บริการจำนวน 4.7 ล้านค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนพิเศษสั้นๆที่น่าสนใจ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ซึ่งอาจจะเป็นคลิปด้านวิชาการ แต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ